กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านครับ พบกับบ่าวมหาเชฟหน้ามนคนหนองบัวนะครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปเลาะไปเบิ่งไปส่องดูจั๊กจั่นนะครับ จั๊กจั่นตัวบักเอฟตัวเพลือตัวใหญ่มากนะครับ จั๊กจั่นเกาหลีนะครับ ว่ามันจะมีเยอะแล้วก็จะร้องระงมเหมือนจั๊กจั่นเรไรหรือเปล่านะครับ ในป่านะครับ แต่ว่าที่นี่ป่าก็เหมือนบ้านก็เหมือนสิ่งที่ อยู่ในเมืองนะครับ ป่าในเมืองพื้นที่ทำเลเขาดีมาก ไปส่องดูกันเลยครับ ว่าจะเห็นไหมครับ ไปดูกันครับ
ไม่หลายแห้งพี่น้องเอ้ย ห้องงมๆอยู่ให้แตกโคบๆอยู่ครับ จั๊กจั่น นี่นะหาน้ำต้นไม้นี่ครับ เกาหลีมื้อนี้ผมไม่ได้จับเด้อผมมาหาซื้อ ห้องละงมงมงมอยู่ เนาะ ห้องละงมดังอ้อมอ้อมอ้อมอยู่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ หมองนี่ต้นไม้ว่าหลาย เห็นอยู่ในป่าครับ เนี่ย ต้นนี่แห้งหลายเนี่ย นี่ครับต้นไม้ ห้องแตกละงมอยู่พี่น้อง หาเบิ่ง คนมานั่งเล่นครับ แตกโคบๆอยู่ครับ สวนนี่ว่าเท่าไหร่นะครับ รับตาคนเจ็บเอาเลย เสียงห้องม่อมๆอยู่แต่ว่า ต้นไม้หลายครับอยู่นี่ เห็นไหมครับ ขี่ผ่านมานี่ หมองนี้บ่ห้องหลายเท่าใดครับ สังเกตว่าครับน้ำต้นไม้ หมองนี้ว่าบันไดได้ครับ พุ่นนะครับเสียงห้องอ้อมๆอยู่ข้างหน้าพุ่น อยู่สูงๆอยู่สูงๆเหมือนนะ มี เสียงห้อง บ่หลายปานไหน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนใหม่ครับหมู่นี้บ่หลายปานใด นี่เห็นบ่ตัวครับพี่น้องโอ้ตัวบักใหญ่นี่เห็นบ่ นี่ซูมมึงเด้อ นี่ตัวมันครับเนี่ย อ้วนตัวบักใหญ่ครับเห็นเลยตัว นี่เห็นบ่ครับเนี่ย นี่แหละจั๊กจั่นโอ้ ห้องอ้อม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 แตกโคบๆอยู่จั๊กจั่น นี่โฟกัสเลยครับเนี่ยเห็นชัดๆเลย เห็นไปใส่อยู่ต่ำๆเนาะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้ฟ้าฝนบ่เป็นใจครับ ก็เลยมากินมาม่ากินมาม่าแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง ว่าสิกิน ก้อยจั๊กจั่นขั่วจั๊กจั่นป่นจั๊กจั่นบ่ได้กินครับ เนาะ มาว่ากันนี่ครับ กินมาม่าครับเนี่ยครับมาม่า โอ้ฝนฟ้าเลยครับดีครับแห้งครับช่วงนี้ ฝนตกซุมื้อครับ กำลังแดดมันเปรี้ยงกลับมา เฮ็ดงานเครื่องมือผมก็ มาสิออกไปแล้วครับ ฟ้าฝนครึ้มเป็นเข้าแม่ ลิ้นปอกย่อยปอกปอกปอกแป๊กปอกแป๊กแม่ครับ กินมาม่าไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้ายัง ฟ้าใหม่ก็ยังว่ากันครับ กินอาหารเกาหลีไปก่อนครับแซ่บๆนำกันครับ แซ่บคือเก่านะ กินทุกมื้อครับแซ่บทุกมื้อมาม่าก็ได้ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe มื้อหน้าฟ้าใหม่จังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปเดี๋ยว ไปถ่ายคลิป จั๊กจั่น EP หน้าครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน ขอให้มั่งมีร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ถ้ารักกันแน่อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ